โซเชียลวิจารณ์สนั่นหลังมีการแชร์ภาพวัตถุมงคล หมูเด้งล่าสุดคนจัดสร้างชี้แจงธรรมเพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ให้สำนักปฏิบัติธรรมยันไม่มีเจตนาให้เป็นพุทธพาณิชย์จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพวัตถุมงคล หมูเด้งฮิปโปกวักทรัพย์เพื่อนำเงินสมทบซื้ออุปกรณ์ให้ทางสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์นั้น ล่าสุดวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวพบผู้สร้างคือนายสุภกิจทองสะอาดเปิดเผยว่าจัดสร้างวัตถุมงคลหมูเด้งฮิปโปกวักทรัพย์เพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ให้กับทางสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งโดยวัตถุมงคลที่จัดสร้างได้ลงยันต์อักขระเกี่ยวกับหน้าเงินหน้าทองเรียกทรัพย์ตอนแรกที่จัดสร้างขึ้นกะว่าจะเก็บไว้แจกให้กับกลุ่มเพื่อนๆและญาติพี่น้องเนื่องจากตนเองนั้นมีความชื่นชอบในตัวน้องหมูเด้งจึงได้ปรึกษาหารือกับทางพระและจัดสร้างเพื่อสมทบทุนเงินซื้ออุปกรณ์ให้กับทางสำนักปฏิบัติธรรมจนกระทั่งเป็นกระแสในโลกโซเชียลในขณะนี้ซึ่งรายการจัดสร้างวัตถุมงคลนั้นทางตนเองไม่มีเจตนาให้เป็นพุทธพาณิชย์และจัดสร้างเพียงแค่ประมาณ 3,000 องค์มีจำนวนทั้งหมด 8 เนื้อ และตนเองนั้นสร้างไม่เต็มจำนวน และเมื่อวานที่ผ่านมาตนเองก็ได้นำวัตถุมงคลหมูเด้งไปแจกในพิธีไหว้ครู และนำบางส่วนแจกกับพระที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสกในวันนั้น และเหลือเพียงบางส่วนที่ตนเองได้จัดเก็บไว้และได้ให้ทางบ้านเสือพุทธคุณได้เก็บไว้เผื่อท่านใดสนใจจะร่วมทำบุญ